บัดกรีง่ายมากครับ ตะกั่วละลายดี นี่ ด้วยหัวแร้งตัวนี้ครับ เจ็บแต่จบทีเดียว สูงหน่อยนะครับ ค่าตัวแต่ว่าทนทานนานปีแล้วก็ปลายหัวแร้งมันติดดีมาก ต่างจากหัวแร้งราคาถูกๆทั่วไปที่มันบัดกรีไม่ค่อยติด ปลายมันไม่ค่อยติดเหมือนตัวนี้ ตัวนี้ติดดี ตะกั่วละลายได้เร็วดีมาก เห็นไหมครับ ความร้อนถึงแล้วก็ปลายมันจะสะอาดตลอดเวลา ด้วยเนื้อปลายที่มันดี ตัวถูกๆปลายมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วเราก็บัดกรียากไม่ติดบ้าง บางทีละลายไม่ดี ละลายเป็นก้อนไหลไปเลอะเทอะไปหมด ตัวนี้มันจะบัดกรีง่ายกว่ากันนะครับ hakko นะครับ 981 ผมใช้มาดูจากร่องรอยเลยครับ ทนไม่ทน อย่างมากก็แค่ปลายมันหมดซื้อปลายเปลี่ยนไม่เท่าไหร่ แต่ไส้นี่คือตอนนี้ประมาณเกือบจะ10 ปีได้แล้วครับ ตั้งแต่สมัยเปิดร้านอิเล็กทรอนิกส์ซ่อม เจ็บจะจบตัวเดียวนี่คือเกือบ10 ปีแล้วครับ น่าจะ10แล้ว ทนทานมากๆ ไส้ไม่เคยเป็นไรเลย ก็เปลี่ยนแค่ปลายตามอายุ ก็ไม่ได้สูงอะไรเปลี่ยนปลาย ของดีแนะนำครับใช้ดีบอกต่อทั้งการบัดกรีก็ง่าย บัดกรีง่ายด้วยแล้วก็ทนทานจบทีเดียว ถ้าไม่ทำหายแค่นั้นเองนะครับ ดีกว่าตัวไม่กี่นี่แต่ว่าบัดกรียากแล้วก็ปลายหมดเร็วไม่ค่อยติด บัดกรียากไม่ทนด้วยครับ ใช้ไม่นานก็ไส้ขาดสำหรับตัวถูกๆ แต่ตัวนี้โอเคมากๆ แนะนำของดีบอกต่อ ก็สนใจกดดูในตะกร้าลิงก์ด้านล่างเลยครับ hakko 981 ญี่ปุ่นครับ